สวัสดีครับ ผมอาจารย์เปาโพสำต้นครับ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจนะครับ ของ คำถามนะครับที่ถามกันเข้ามา บ่อยครั้งนะครับ หรือลูกศิษย์ที่มาเรียนแล้วก็ไปเล่นในสถานที่ต่างๆนะครับ ก็มีอยู่หลายปัจจัย นะครับ ยกตัวอย่างเช่น พอเจอลูกขาวเบา ทำไมถึงมีคำพูดกลับมาหนาหูว่า ลูกมันปลิว นะครับ หรือ ผมแทงแล้ว แทงไม่ได้เลยเป็นประจำ ผมก็จะเอาประสบการณ์จริงนะครับ จากการเล่นมาทั้งชีวิตนะครับ ในการเดินสายต่างๆ เจอหลายรูปแบบมากนะครับ เอามาแนะนำบอกกัน นะครับ ว่า เวลาเราเจอลูกเบาเนี่ยเหตุผลมันเป็นเพราะอะไรนะครับ เวลาไปเล่นเจออากาศชื้น นะครับ เราจะต้องใช้วิธีการยังไงในการเล่นนะครับ แล้วก็ เวลาที่ เราเล่นในแต่ละโต๊ะเนี่ยทำไมเราถึงแทง สนุกได้ไม่มาตรฐานเหมือนกันนะครับ แล้วอีกหนึ่งข้อ นะครับ คือว่าพอเวลาเจอโต๊ะวิ่งวิ่งมากๆนะครับ แทงไม่ได้ นะครับ แทงไม่ได้ กันไม่ถูก นะครับ หรือว่าแทงแล้วเลยเป็นประจำ เราจะมีเทคนิคยังไงง่ายๆ เรามา ตอบกันทีละข้อนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจาก คลิปต่อไปกันนะครับ ว่า ในการแทงเนี่ย เราจะต้องเรียนรู้อะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวรับชมกันครับ